สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาทำ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะ ใส่ใบนั้นด้วยนะครับผมใส่ใบอะไรนะ <coughs> ดอกงิ้วนะ เพิ่งต้มไปประมาณสักครึ่งชั่วโมง สี่สิบห้านาทีห้าสิบนาทีคงได้นะหมูสับ กระดูกหมู เลือดไม่มีนะ ไม่ได้ใส่ ถั่วงอกก็เรียบร้อยนะครับ ต้นหอมผักชีนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ยมะนาว อันนี้สำคัญขาดไม่ได้นะเขาเรียกว่าผักกาดดอง กระเทียมเจียวมีแล้วนะฮะ แบบนี้เลยเสียดายพริกไม่มีนะ แต่ว่าพริกก็เป็นพริกป่นพริกอะไรได้อยู่นะ มีกินแค่นี้แล้ววันนี้ ขนมจีนน้ำเงี้ยว